เสร็จแล้วค่ะ กล้วยเชื่อมฝีมือครูพันธุ์ ตุลากันค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูพันธุ์ ตุลากัน สวยสวยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ งามงามอร่อยอร่อยค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำนะคะนำกล้วยสุกที่มีเปลือกสีเหลืองดอกกระดังงาค่ะ มาปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำมานึ่ง นึ่งประมาณ 30 นาทีค่ะ เพื่อลดความฝาดของกล้วย แล้วก็ทำให้กล้วยเนื้อแน่น เวลาเชื่อมจะได้ไม่เละนะคะ กล้วย 4 หวีครูพันธุ์ใส่น้ำดื่มสะอาด 2 ลิตรนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดง 2 กิโลกรัม แล้วก็ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนี่ค่ะ จนกล้วยมีสีเนี่ยค่ะ ชมพู สีแดงอมชมพูนี่ค่ะ แล้วก็ผิวหนังของกล้วยเป็นมันวาวเงางามนี่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ